ชุดสื่อการเรียนรู้ทักษะพื้นฐานคณิตศาสตร์ Preschool Numbers เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลข การนับจำนวน และฝึกทักษะการคิดให้กับเด็ก ในชุดประกอบด้วย อุปกรณ์ในการทำกิจกรรม 52 ชิ้น ได้แก่ ตัวนับจำนวน 10 ชิ้น ตัวเลข 1-10 รูปเรขาคณิต 5 แบบ ลูกเต๋า 2 ลูก การ์ดสำหรับทำกิจกรรม 15 ใบ ใบงาน 10 แผ่นสำหรับทำกิจกรรม และคู่มือสำหรับทำกิจกรรม มาดูตัวอย่างการทำกิจกรรมกันเลย เด็กๆ สามารถเรียนรู้การนับเลข 1-10 และเรียนรู้เกี่ยวกับสีต่างๆ ได้ เด็กๆ สามารถเรียนรู้เรื่องจำนวนและตัวเลขผ่านการทำกิจกรรม โดยใช้ตัวนับจำนวนรูปสัตว์ทะเล เด็กๆ สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับรูปเรขาคณิตต่างๆ ได้ และยังมีลูกเต๋าที่ทำให้เด็กๆ สามารถเรียนรู้จำนวน ตัวเลข และสี อีกทั้งยังเล่นสนุกได้ด้วย และยังมีใบงานสำหรับให้เด็กๆ ทำกิจกรรมอีกด้วย ชุดสื่อการเรียนรู้นี้สามารถทำได้ทั้งกิจกรรมในห้องเรียน และเด็กๆ ยังสามารถนำกลับไปที่บ้านเพื่อทำกิจกรรมได้อีกด้วย ติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่